เนาะเที่ยงแล้วนี่ไปทำสักสามร้อยนะ เออสามร้อยนะวัดไหนก็ได้นะชำระหนี้สงฆ์นะอ้าวเดินเลยแม่เดินเลย เดิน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  เออ เออ เป็นยังไง
ดีขึ้นแหละ
เออดีขึ้นก็ดีแล้วใส่แว่นสิใส่แว่นใส่แว่น ใส่แว่นหน่อย เออมองชัดไหมมองชัดขึ้นไหม เออ
มันเจ็บข้างนี้
เออแต่มองชัดยัง
แขนนะ
มองชัดไหม
มองชัดยัง มองชัดยัง
ชัดนะ
อ่าเคาะเบาๆนะแรงไม่ได้นะ
จ้ะ
เอา
อ้าวเดินเดินแม่เดิน เป็นไง ดีไหม
ดี
เออดีก็ดีแล้วเนาะ หายไปไปไม่มีอะไรแล้วหนูทำอะไร
ปวดปวดปวดร้าน ข้าว
โอเคโอเค
แต่
โอเคโอเค โอเค อ่ะ โอเค
วางเท้า
เอาหันหลังมาหันหลังมา โอเค
โทษนะพี่
เอาเดินเยอะๆหันหลังมาเดี๋ยวเคาะให้ เคาะให้เคาะให้ ถอดไปเลย ถอดเฟือกออกไปเอาหันหลังปะ หันหลังเดี๋ยวเคาะให้นะ
ยืดขา
เออยืดขาเออป่านี่นะ รู้เลย เคาะให้นะเสกให้ทั้งตัวแหละเนาะเสกตั้งแต่หัวถึงขาแหละเนาะ
นะ นะ
เออ
หูไม่ได้ยินด้วย
ทำสัก เออได้ได้ได้ เออ
อยู่อยู่ในรถ
เอา เดินดูเดินดู เดินเดิน เดินเดิน เป็นยังไง เออ ดีไหม
เท้าเท้ามันจะปวดจะปวดร้อน
เราไปใส่ปวดร้อน มาใกล้ๆ ไปไหนยืนยืน ยืนยืนมาเอาเท้ามา ดี เอา ดีแล้วหันหลังมา เดิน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  เดิน เป็นไง
ข้อเท้าขัดขัดนะอาจารย์
ขัดตรงไหน
ข้อเท้าขัดขัด
อ้าวขัดก็เคาะไป
ช่วยมันข้อเอวมา
เออดีแล้วไปทำบุญนะไปทำบุญก่อนนะแล้วค่อยมาใหม่นะจ้ะหันหลังมาเออ อ้าวเดินดูเดินดู จ้ะเป็นไงโล่งไหม เดินดู ดียัง เออดีแล้วก็ดีแล้วเบาขึ้นก็ดีแล้วเอาอะไร เอาเบาแล้วเออแถมเอา
แถมแถมแถม แถมหน่อยแถมหน่อย
เอา เออเอาเออ เอาไปทำบุญนะไปทำบุญนะจ้าโชคดีชอบไหม
แถม
ชอบไหม
แถมอีกรอบ
ชอบยัง
เออ
เดี๋ยวแถมอีก
เออ
ลมลมมัน
เอาอีกรอบไหม
เอาพอแล้ว
โอ้ โอ้ไม่ค่อยดี